ครับก็ สวัสดีท่านสมาชิกนะครับพอดีผม ไม่ค่อยมีเวลาว่าง ได้ทำเลขนะครับ วันนี้ <coughs> งวดประจำวันที่ สิบหก สิบหกธันวาคมนะครับ หกสิบสาม นี่ผมจะ <coughs> คัดเฉพาะนะครับ ดับบนทุกหลักนะครับผมจะเอาดับก่อนนะครับดับบนนะครับตั้งไว้เลยนะครับดับบน ดับบนทุกหลักนะครับ เท่ากับ แปด เก้า สองนะครับ อันนี้ดับนะครับ หลักสิบ นะครับที่ผมได้ นะครับหลักสิบนะครับ นะเลขจะเหลือเด่น ฝั่งนี้นะครับจะเหลือเด่น ก็คือเหลือเลขเจ็ดตัวนะครับเหลือเด่นก็คือศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ นะครับ ห้า หก เจ็ด นะครับจะเหลือเลขเจ็ดตัว เหลือเลขเจ็ดตัวในเนี้ยนี่คือตัวเด่น สำหรับสามตัวบนนะครับ นี่เรามาดู หลักสิบนะครับ หลักสิบมันจะได้ที่เจ็ด ศูนย์นะครับ ข้อหก ห้า หนึ่ง สี่นะครับ อันนี้ผมตัดหกออกนะครับเพราะว่าหก งวดที่แล้วหลักสิบผมดับหก งวดที่แล้วหลักสิบดับเก้านะครับแต่มันเอาไม่อยู่ มามาอีกงวดนี้ก็คือถัดจากเก้างวดงวดที่แล้วเอาไม่อยู่ก็คือมางวดนี้มาเป็นหกนะครับ นั้นในสูตรเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาหลุดงวดหนึ่งนะครับ งวดต่อมาเนี่ยเขาดับอยู่นะครับผมตามสถิตินะครับผมเอาดับอยู่ก็คือต้องตัดหกทิ้งในหลักสิบนะครับ ต่อไปหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยได้ศูนย์นะครับ ได้สาม แล้วก็หนึ่ง แล้วก็สี่แล้วก็เจ็ดนะครับนี่คือหลักหน่วย นี้เรามาดูเด่นสิบหน่วยบนที่ผมได้ในงวดนี้นะครับก็คือเลขสาม สี่นะครับเลขสามกับเลขสี่ นะครับ <coughs> เรามาดูเด่นสิบหน่วยตรงนี้นะครับ เด่นสิบหน่วยบนนะครับ เท่ากับสาม สี่นะครับสามกับสี่ ครับ นี่คือเด่นสิบหน่วยบนนะครับ ก็จับชุดนะครับจับชุดลงมาเลย สามสี่ทีนี้เราเหลือแต้ม นะครับ แต้มงวดนี้ผมจะดับที่นะครับดับแต้ม ตรงนี้เรามาดับดับแต้มตรงนี้นะครับเขียนตรงนี้ ดับแต้ม แต้มที่ดับก็คือหนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้านะครับ ดับหนึ่งดับสองดับห้าดับเจ็ดแล้วก็ดับเก้านี่คือแต้มดับนะครับ ดับแต้มสิบหน่วยนะครับ แต้มสิบหน่วยบนนะครับดับห้าตัว ก็จะเหลือเด่นนะครับ นี่เด่นแต้ม เด่นแต้ม เท่ากับ <coughs> ศูนย์ สาม สี่ หก แปดนะครับ อันนี้คือเด่นอันนี้คือดับนะครับ เมื่อเราเหลือแค่นี้ <coughs> จำเป็นที่เราจะต้องใช้สูตร ก็คือพอเราใช้ตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ต้อง จับ สองตัวตรงแล้วทีนี้นะครับ เด่นสาม สี่นะครับ เราก็มาดูแต้มศูนย์นะครับ ก็คือเจ็ด สามนะครับ เด่นสาม สี่นะครับ <coughs> เด่นสาม สี่ แต้มศูนย์ เจ็ด สามกับแปด สองอันนี้เราไม่มีแปด สองนะครับเราตัดดับ ต่อไปแต้มสาม นะครับ เรามีเด่นสาม สี่ นะฮะแต้มสามก็แต่เรามีเด่นสามกับสี่ ฉะนั้น เมื่อเป็นแต้มสามเนี่ย มันก็จะเป็น ศูนย์ สามนะครับ อันนี้ศูนย์ สาม ตั้งไว้ <coughs> ศูนย์ สามแล้วก็อีกชุดหนึ่ง แต้มสามก็คือเก้า สี่ เก้า สี่ ก็คือแต้มสามเหมือนกัน แต่เราไม่มีเก้านะครับตัดทิ้งนะครับ แต้มศูนย์ก็สอง แปดก็ไม่ได้ต่อไปแต้มสี่นะครับ สาม เด่นสามก่อน แต้มสี่เด่นสามเราก็มาดูหลักสิบมีหนึ่ง สามนะครับ เราก็ตั้งหนึ่ง สามนะครับ หนึ่งสามแต้มสี่ เอาไปสี่ แต้มสี่ก็ต้องเป็นศูนย์สี่กับสี่ศูนย์นะครับ ตอนนี้มีนะครับทั้งสองตัวศูนย์สี่กับสี่ศูนย์นะครับ เราก็ใส่เข้าไป ศูนย์สี่แล้วก็สี่ศูนย์นะครับ <coughs> ต่อไปแต้มหกนะครับแต้มหก แต้มหกเรามาดูแต้มหกว่า จะมีเลขอันไหนมั่งที่เป็นแต้มหก เด่นสามเหมือนเดิมนะครับก็คือตองสามก็คือสาม สามไม่มีนะครับ สอง สี่ก็ไม่ได้นะครับเพราะเราไม่มีสองนะครับ ต่อไปแต้มแปดนะครับแต้มแปดเอาเด่นสามเราก็มีก็คือห้า สามนะครับ แต้มแปดก็คือห้า สาม แต้มแปดเด่นสี่ก็คือสี่ สี่นะครับอ่าสี่ สี่ ดังนั้น อันนี้ครบแล้วนะครับนี่คือสองตัวบนตรงนะครับ ทั้งหมดนะครับสอง สี่ หก เจ็ดตัวเจ็ดชุดนะครับนี่คือสองตัวบนตรงนะครับ สองตัวบนตรงงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ ตามสูตรที่ผมจับได้ก็ประมาณนี้ ก็ขอให้ท่าน ลองไปพิจารณาดูนะครับ ทีนี้ถามว่าจะจับสามตัวจับสามตัวจับแบบไหนท่านก็ไปดูข้างบนนะตัวที่เป็นเลขเด่นนะครับ ถ้าตัดแปด เก้า สองออกนะครับก็จะเหลือเลขแค่นี้ ถ้าเป็นเจ็ด สามที่หลักสิบหน่วยแล้วท่านก็เอานะครับสี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า หกมาไว้ที่หลักร้อยได้เลยนะครับ ฉะนั้นเอาตัวเนี้ยสอง สี่ หก เจ็ด เจ็ดไปคูณด้วยเจ็ด ท่านก็จะได้สามตัวบนตรงนะครับเจ็ดคูณเจ็ดเท่าไหร่ท่านก็ต้องไปคำนวณดูนะครับว่าเจ็ดคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ นั่นแหละ เงินที่จะลงทุนซื้อสามตัวบนตรงก็ประมาณนี้ ทีนี้ท่านที่คิดว่ามีหลักร้อยอยู่แล้วในมือนะครับท่านลองไปจับดูนะครับ ก็ขอ ให้ทุกท่านโชคดีนะครับส่วนเดี๋ยวสามตัวบนตรงเดี๋ยวผมจะสรุปต่อจากคลิปตัวนี้ไปนะครับ ก็คือชุดเต็มนั่นแหละครับแต่ว่าท่านก็ น่าจะทำกันได้นะครับเนี่ยท่านก็เอาตัวที่เหลือนะครับอย่าง ห้า สาม ท่านก็ห้า สามท่านก็เอาศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ดไปไว้ที่หลักร้อยแค่นี้ครับสามตัวบนตรงท่านก็ได้แล้วนะครับ ลงทุนไม่กี่บาทหรอกครับแต่ท่านได้กำไรเยอะนะครับสามตัวบนตรงที่ผมอยากให้พวกท่านเล่นสามตัวบนตรงเพราะว่ามันแปดร้อยกว่าเท่านะครับ เจ้ามือเขาจ่ายแปดร้อยกว่าเท่านะครับ ซึ่งมันคุ้มกับการที่เราใช้เวลาคิด ทำสามตัว แต่แล้วถ้าเราคิดสองตัว มันก็ใช้เวลาเท่ากัน แต่ผลตอบแทนอ่ะมันมันคนละเรื่องนะครับ สองตัวบนสองตัวล่างเนี่ยก็ตอบแทนเราแค่เก้าสิบเท่านะ เจ็ดสิบเท่า นะแต่สามตัวบนตรงเนี่ยเขาตอบแทนเราจ่ายเราต้องแปดร้อยเท่า ซึ่งมันห่างกันอย่างฟ้ากับเหว ฉะนั้นท่านลองคิดนะครับ มันไม่ยากที่จะจับสามตัวบนตรงนะครับก็ขอ